นี่มาทำอะไรกันเนี่ย
ตองอยากจับมือมากเลย
เห็นปะ เฮ้ยมันหน้ามันใหญ่อ่ะ
ก็หน้ามึงใหญ่อยู่แล้วอ่ะ
แม่งเพื่อนเล่นกันดูดิ ไหนเป็นต้า
สวัสดี Socialcam สวัสดี
อ้ายน้องเอม
ทิ้งมาเร็วๆ เออดีมาก
สวย
มาต่อที่
แล้ว
มาอ่ะ
รอดูมันกิน
เล่นสมสิบเล่นกันป้าวันนี้อยากกินเหล้าด้วย ตอนนี้ไม่ได้กินมาเล่น ลงขับ
พอยังเว้ย
ทำไมคนนั้นไม่เล่นอ่ะ คนถ่ายไม่เล่น
เล่นไม่เป็นไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันเว้ย
กะโหลก กะโหลกกะโหลก
เออกะโหลกเว้ย
รอกินเหล้าอย่างเดียวไอ้มึงอ่ะ
กูไม่รู้จักเล่นการพนัน
ไม่น่าจะใส่เหล้ากินเหล้าอย่างเดียว
ใช่
กินอย่างเดียว
ธิดาแจ่มใสรอกินเหล้าอย่างเดียว
ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวมาอัดใหม่นะจ๊ะ
ชุบ